สวัสดีครับ วันนี้พามาดูความแตกต่างของตอเพมน่า ตอไทยกับเพมน่าไต้หวันนะครับ อันนี้เป็น นี่เพมน่าตอไทยเพิ่ง รับเข้าบ้านมานะครับ แล้วก็ มาสร้างต่อ นี้ดูผิวของตอไทยนะครับ ก็จะมีความ เก่าแก่แล้วก็เป็นธรรมชาติ และหลายๆตอที่ เคยได้มาก็จะมีซากสวยงาม แล้วก็ ถ้าเป็นซากของตอไทยนะครับ จะแกร่งมากนะครับ ก็สามารถแบบ อยู่ได้ยาวๆนะครับซาก แต่ว่าข้อเสียของ เพมหน้าตอไทยก็คือ ใบเขาจะบางแล้วก็ข้อห่างกว่า แล้วก็ย่อใบได้ ไม่เท่าเพมหน้าไต้หวัน นี่ครับ ส่วนเพมหน้าไต้หวันก็ ข้อถี่แล้วก็ใบเล็กสร้าง ได้ก็ สร้างจนจบได้เลย แต่ว่า มันจะไม่มีโครงสร้างในธรรมชาติที่เป็น เก่าแก่เหมือนกับเพมหน้าตอไทยที่เป็นเพมหน้า พื้นเมืองพื้นถิ่นของเพื่อนๆภาคใต้ของพวกเรานะครับ เพราะว่าเพมหน้าไต้หวันก็จะเราต้องใช้ ปักชำเองจะไม่มีโครงสร้างสวยๆจากธรรมชาตินะครับ ต้อง ปักชำแล้วเราอาจจะต้อง จัดราก หรือทำอะไรเพื่อสร้างเอกลักษณ์ของแต่ละตอขึ้นมา แต่ว่าตอไทยก็ ธรรมชาติก็สร้างมาแล้วเพราะว่าแบบมีความเก่าแก่หรืออะไรแบบนี้นะครับ นี่ ตัวอย่าง กิ่งที่เสียบนะครับ นี่น้องแบ่งมาให้นะครับ เนี่ยครับ รอยที่เสียบ เพมหน้าตอไทยก็สามารถเสียบกับเพมหน้าไต้หวันได้นะครับ นี่พอเลี้ยงไปเล็กๆนะครับ ผมเคยสร้างอยู่ชุดหนึ่ง แต่หลังๆไม่เจอแบบตอเล็กๆนะครับ พอใหญ่ๆแล้วผมยกไม่ไหวปวดหลังครับ เนี่ยครับ พอเสียบแล้วเราก็ตั้งกิ่งทิ้งไว้แบบนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นเพมหน้าไต้หวัน เนี่ยครับ ปล่อยยาวไปเรื่อยๆเลย จน ได้ขนาดเสียบแค่ตำแหน่งเดียวก็เล่นได้แล้วนะครับ อย่างตรงนี้เสียบ จุดเดียวคือตรงนี้นะครับ พอ บนนี้เป็นเพมหน้าไต้หวันละ แล้วก็ได้ขนาดก็สร้างจากตรงนี้ต่อ เนี่ยครับ จุดแรกเนี่ย เสียบแล้วก็ตั้งกิ่ง ดึงกิ่งมาแบบนี้ครับ ปล่อยให้ได้ขนาด ครับ ลองไป หามาเล่นได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆภาคใต้ก็มี ถ่ายรูปมาให้ดูในเพจ หลายคนเลยว่าอันนี้ใช่เปล่า ก็ ใช่นะครับ แล้วก็ ซากสวยเลยแต่ว่า ผมไม่สามารถเล่นได้ถ้ามันใหญ่เกินไปนะครับ ไซส์ประมาณนี้ยังพวกไม้ประมาณไซส์นี้ ยังพอไหวแต่ ประมาณนี้ผมก็ยกไม่ค่อย ไหวเท่าไหร่แล้วครับ นี่ครับลองวางคู่กัน เพรมน่า ไทยเสียบไต้หวันอยู่ฝั่งขวาเนี่ยนะครับกับ เพรมน่าไต้หวัน ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ถามมานะครับอีกอย่างหนึ่งมีหลายคนที่ถามมาว่าเพรมน่า เนี่ยที่ผมเลี้ยงอ่ะใน พื้นถิ่นมันอยู่ที่ภาคไหนหรือยังไงจริงๆมันเป็นไม้ ตัวนี้เป็น ไม้จากไต้หวันแต่เข้ามาในไทยแบบเกิน10 ปีแล้ว ก็ปักชำขยายกันทั่วแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มี ในธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันเอาเข้ามาตอนแรก แต่ถ้าเกิดเป็นเพรมน่าที่ จากในธรรมชาติของไทยก็ต้องเป็นเพรมน่าไทยนี่นะครับ แล้วเราสามารถเอามาเสียบไต้หวันได้นะครับนี่ครับส่วนตัวเนี้ยใช้ปักชำได้แบบกิ่งเล็กๆแบบเนี้ยครับ หามาเป็น ลงดินไว้เป็นแม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆแล้วก็ตัดจากกิ่งนี้มาชำก็มาสร้างได้ ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ สวัสดีครับ